เคลิ้มไปตามไม่นะครับเคลิ้มไปตามแบบ บทบาทนะครับจริงๆแล้วเขาก็แบบคิดว่าเอ้ย มันเป็นแบบ ความใฝ่ฝันของเขาเลยนะครับเขาก็เลยแบบทำได้ออกมาเต็มที่เลยนะครับทุกคน ทุกคนต้องเข้าใจนะครับว่าแบบ เคยมีความ อะไรอย่างนั้นนะครับ
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวคุยกับพร้อมต่อแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปนอนแล้วแต่ตอบพร้อมกับ
โอเค
แฟนๆทุกคนก่อน
โอเคครับ
ก็ ฝากติดตาม EP ด้วยหน้าด้วยนะครับกดรักรุ่นพี่นะครับแล้วก็ฝากขอบคุณสำหรับการติดตามทศลานะครับแล้วก็ตอนนี้โฟกหายป่วยดีแล้วครับ ประมาณ 90% แล้วครับใช่แล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงกันนะครับแล้วก็
อืม
นอนหลับฝันดีนะครับแล้วก็รีบไปปั่นแท็กทวิตต่อด้วย
นะครับก็
ครับ
ครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับว่าอย่าไปห่วงไอ้โฟกมันมากนะครับเดี๋ยว คนเราต้องมีเกิดแก่เจ็บตายนะครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับ
อ้าว
ก็
โอเคโอเค
อย่าไปสนใจ
บ๊ายบาย
นะครับถ้าสมมติว่าผมป่วยนี่ทุกคนต้องสนใจผมนะครับแต่ถ้าโฟกป่วยนี่คือแบบปล่อยเน่าไปเลยนะครับทุกคน
อืมโอเคตามมาครับ
นะครับ คุณโฟกครับเนี่ยบอกทุกคนเนี่ยใครเป็นคนโทรไปให้กำลังใจคุณผมปะ
ถูกต้องครับวันนั้นโฟกป่วยเอ้ยก็งงไอ้พร้อมมันโทรมาอะไรวะ ฮัลโหล ตายหรือยัง <laughs> โทรมาถามครับโทรมาถามอาการเพื่อนนะ
ก็ระดับผมรักบ้านนะครับ ก็ไว้เจอกันนะครับคุณโฟกดูแลตัวเองด้วยนะครับ
อืม ได้ครับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
โอเคครับเจอกันครับ มาฮะ ใครจะมาไลฟ์เป็นคนต่อไปนะครับเราต้องหาก่อน เราหาคนรู้จักเราก่อนแป๊บนึง หาแบบมาไลฟ์ด้วยนะครับ ตอนนี้เราแบบอยู่อย่างคนเงาๆตอนนี้นะครับพร้อมไม่ได้มากับนุ่นไม่ได้มากับเจนนะครับทุกคนขอร้องนะครับอย่า ให้พร้อมนะครับฟังเพลงนั้นอีกเลยนะครับตอนนี้ปวดประสาทมากเลยนะครับ เพราะว่ามีแต่คนเปิดเพลงนี้ให้ฟังทั้งวันนะครับซึ่งไม่เข้าใจว่าเปิดทำไม เดี๋ยวนะหาก่อนหาคนแบบรู้จักก่อนมา เราจะขึ้นมาไลฟ์ด้วยกันนะครับใครที่ เป็นคนเหงาด้วยกันนะครับสามารถกดขอเข้ามาไลฟ์ได้เลยนะครับคนที่แบบ คนเหงา 2020 นะครับเดี๋ยวเราผมหาก่อน ถ้าแบบอยู่คนเดียวแล้วมันก็เบื่อไงไม่รู้จะพูดแบบคอนเทนต์อะไรไงแต่ถ้าแบบเรามีคนที่แบบ ให้เผาอย่างเงี้ยเราก็จะเผาได้เรื่อยๆเลยนะครับ ขอเวลาหาแป๊บนึง เราก็เหมือนไฟนะครับถ้าคุณขึ้นมาแล้วคุณมาเจอไฟเราจะเผาคุณเด็ด ไหนอะ ทำไมไม่มีใคร รู้จักเลยอ่ะ ไอ้บ้าเอ้ย ไหนไหนไหน เขาไปไหนกันพี่เบนซ์ตอนนี้พี่เบนซ์ดูซีรีส์อยู่นะครับทุกคนไปโทรไปถามพี่แกละว่าทำอะไรอยู่นะครับว่าพี่แกบอกว่าดูซีรีส์อยู่แป๊บหนึ่ง นะครับเดี๋ยวนะ เดี๋ยวถ้าไม่มีใครมาไลฟ์ด้วยเดี๋ยวจะ ไปพักผ่อนแล้วเหมือนกันเดี๋ยวจะไปหาดูซีรีส์อยู่ ตอนนี้ก็อยู่ห้องก็เบื่อเหมือนกัน ไม่รู้ทำอะไรดูนั่งดูซีรีส์ไปทุกวันเลย เดี๋ยวหาก่อนหาก่อน มันจะไม่มีใครรู้จักจริงๆเลยเหรอ มีใครมาบ้างพี่หยิน พี่หยินจริงๆทักพี่หยินไปแล้วนะว่าจะแบบมาไลฟ์ด้วยแต่พี่หยินทำโปรเจกต์มั้ง เห็นพี่หยินบอกว่าทำโปรเจกต์ ไม่มีใครมาเลย ไม่มีใครมาเลยอ่ะ เพิ่งเที่ยงคืนนี้ใครเขานอนกันทุกคน ใครเขานอนกันทุกคน เขาไม่นอนกันหรอก นะครับ ชวนใครมาไลฟ์ดี หรือว่าตอนนี้เขาแบบไปอาบน้ำกันหรือเปล่า เป็นเวลาอาบน้ำของทุกคนหรือเปล่า เนี่ยไม่มีใคร มาเลยนะเนี่ย ไม่มีใครมาเลย ฮัลโหล พี่วอ ตอนนี้พี่วอ ไม่รู้ทำอะไรอ่ะไม่ได้ทักพี่วอไปเลย มีใครดูไลฟ์อยู่ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลใครรู้จักเราสามารถขอได้เลยทักมาก็ได้พิมพ์ในคอมเมนต์ก็ได้จะได้เห็น เราจะได้ขอไป ฮัลโหล ทำไมทุกคนแบบใจร้ายจังเลยอ่ะ หรือว่าไม่มีใครรู้จักเราวะ <laughs> ให้บ้าเอ้ย พี่วินเหมือนพี่วินทำงานอยู่นะ เหมือนพี่วินไม่ว่าง คือทุกคนไม่ว่างหมดเลยทุกคนทำงานหมดเลยแต่จริงๆแล้วเราก็มีงานนะครับแต่เราไม่ทำเรารอไปทำพรุ่งนี้นะครับ ไม่มีใครเลยอ่ะ เดี๋ยวถ้า2 นาทีแล้วยังไม่มีใครแบบ ที่เราแบบสนิทด้วยเข้ามาเดี๋ยวเราจะไปแล้ว โทรหาพี่เบนเลย โทรหาพี่เบนแล้ว แต่ว่าพี่เบนไม่รับ พี่เบนดูซีรีส์อยู่ เฮ้ยมันกดไม่ได้ มันกดไม่ได้อะ กดไม่ได้แล้ว กดไม่ได้แล้วอะทุกคน ให้บ้าเลย นะครับ กดไม่ได้ พี่ฟาโรห์ไม่ว่างครับ เดี๋ยวไว้นัดพี่เบนซ์มาไลฟ์ใหม่ก็ได้ แต่ว่าวันนี้พี่เบนซ์ไม่น่าว่าง พี่ปัด ทำงานหรือเปล่า โอเค ไม่เป็นไร ไม่มีใครเข้ามา เอาไว้เจอกันใหม่ก็ได้ เจอกันนะทุกคน บ๊ายบาย ฝันดีนะจ๊ะ เราต้องได้เจอกันอีกสักวันหนึ่ง โอเค เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝันดี